สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวลัคนาและราศีพิจิก ดูดวงช่วง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกแปด ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน หกแปด ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ตัวเลขโชค และเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจ รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงสำหรับชาวพิจิกก็คือเรื่องของอารมณ์และจิตใจของคุณ ชาวพิจิกมักจะมีความเย่อหยิ่งในความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็มีความใจร้อนหรือขาดความอดทนเท่าที่ควร บางครั้งเนี่ยคุณก็เชื่อมั่นในตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเชื่อมั่นเกินไปเนี่ยหรือมีความพยายามมากจนเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นผลเสียได้โดยง่ายนะครับ เพราะว่าฉะนั้นแล้วนะครับถ้าใช้ดีนะครับ คุณควรจะลดอัตราตัวเองลงสักหน่อยลงสักบ้างนะครับ หรือเพิ่มความอ่อนน้อมถ่อมตนให้ดีขึ้นเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของวาสนาตัวตนของคุณ ชาวแมงป่องนั้นมักจะดีเด่นเรื่องของการปรับตัว สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี มีความช่างสังเกตสูง มีสัมผัส พิเศษ มี sixth sense แรงนะครับ มีเสน่ห์ในรูปแบบของตัวคุณเอง และหากคุณโกรธใครเนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบโกรธแบบแป๊บเดียวแล้วก็หายไปนะครับ อีกทั้งมีความเมตตากรุณาสูง เจ้าความคิดโดดเด่นเรื่องของการวางแผนด้วยตัวเองทำคนเดียวเนี่ยวางแผนคนเดียวเนี่ยจะโอเคนะครับ แต่ถ้าหากติดต่อประสานงานกับคนเยอะเนี่ยคุณจะมักรู้สึกอึดอัด และช่วงนี้ถือว่าคุณมีเสน่ห์ที่ดี และหากจะขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยคุณมักจะได้รับความเมตตาจากคนอื่นโดยตลอดอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง เงินสดในมือของคุณชาวพิจิกนั้น คุณรู้ว่าคุณจะหารายได้จากไหน และรายได้ของคุณนั้นมักจะมีมาเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าเรื่องของรายได้นั้นนะครับของคุณนั้นยังไม่ตกเทรนด์ยังอยู่ในกระแสที่จะหาเงินได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นนะครับ ถือว่าช่วงนี้ดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะสาเหตุจากคุณได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เวลาคุณมีปัญหาเนี่ยมันจึงทำให้สภาพคล่องคุณไหลลื่นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง ส่วนเรื่องของการลงทุนระยะยาวนั้นนะครับ คุณมักจะสิ้นเปลืองไปเรื่องของการลงทุนตามความชอบส่วนตัว งานอดิเรกของคุณหรือใช้จ่ายไปกับลูกๆหลานๆของคุณเป็นสำคัญ ถือว่าสภาพคล่องของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีคนอุปถัมภ์เยอะและยังมากกว่ารายจ่ายที่คุณมีนั่นเองนะครับ คุณยังพออยู่ได้อีกด้วยนั่นเองในช่วงนี้ และการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณอยากให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณนั้นดีกว่านี้ และสิ่งที่คุณลงทุนไปแล้วเนี่ยทางด้านของการโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยคุณอยากให้มันเป็นที่ยอมรับถึงมวลชนคนหมู่มากให้มามากยิ่งขึ้นนะครับ และมีคนเห็นด้วยกับคุณมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการงานของชาวแมงป่องกันบ้าง เวลาทำงานของคุณนั้นมักจะมีสไตล์แบบว่าใช้ ลางสังหรณ์หรือ sixth sense ของคุณเนี่ยที่มันแม่นยำของคุณเนี่ยคาดเดาเหตุการณ์คาดเดาเทรนด์แห่งอนาคตของคุณ งานที่คุณถนัดมันจะเป็นเรื่องของการวางนโยบายเรื่องของผลประโยชน์ในอนาคตเรื่องของสินค้าและบริการต่างๆที่เกี่ยวเรื่องของการเดินทางต่างๆเรื่องของต่างประเทศเกี่ยวเรื่องของทัวร์เรื่องของเอ่อธุรกิจประกันต่างๆหรือธุรกิจที่ มีการซื้อมาแล้วก็ขายไปอย่างรวดเร็วทันทีทันใดแบบฉับพลันแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับก็ถามว่า ชาวพิจิกเนี่ยมีเสน่ห์ไหมคำตอบก็คือมีเสน่ห์โดยเฉพาะเสน่ห์เรื่องของการคาดการเทรนมักจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรดีๆก่อนคนอื่นเสมอนะครับมันจึงทำให้คุณได้เปลี่ยนเรื่องของการวางแผนด้านการทำงานอีกด้วยนั่นเองนะครับส่วนการงานในความปรารถนาของคุณชาวแมงป่องนั้นก็คือคุณอยากจะให้จังหวะ จะโคนในเรื่องของการทำงานเนี่ย ในแผนงานที่คุณวางไว้เนี่ยมันเข้าล็อกมันเข้าสู่แบบที่คุณวางไว้ทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองนะครับเพื่อคุณจะได้ประสบความสำเร็จทางการเงินและการวางแผนต่างๆได้แบบสบายๆนั่นเองไม่ต้องมาปวดหัวหลายรอบประมาณนั้นอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในมุมนี้นั้นนะครับชาวแมงป่องนั้นความรักของพวกคุณดีในแง่ที่ว่าแม้ความหวานชื่นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเด่นมากมายนะฮะแต่คุณก็เข้าใจว่าความรักของพวกคุณยังดีอยู่ ยังมีความหวังดีต่อกันและกันอยู่ยังไม่มีมือที่สามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคุณนะครับแม้ว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์ในรูปแบบของคุณก็ตามที และแม้จะมีคนเข้ามาใหม่เนี่ยคุณก็จะรู้ว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย หวังดีหรือหวังร้ายเพราะว่าเซนส์ของคุณแรงนะครับคุณมักจะรู้ทันทีรู้ทันท่วงทีอีกด้วยนั่นเองนะครับยากที่คนอื่นจะหลอกลวงคุณได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณจึงมักจะวางแผนรับมือกับคนที่เข้ามาได้อย่างทันท่วงทีโดยตลอดอีกด้วยนั่นเองนะครับ อีกทั้งนะครับความรักของพวกคุณนั้นมักจะเป็นแบบว่ามีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเพิ่มพลังงานบวกไปด้วยกันนะครับ คุยถูกคอเขาเรียกว่าจูนความคิดไปด้วยกันได้ผลประโยชน์เรียกว่าด้วยร่วมกันนะครับมองผลประโยชน์มีพื้นฐานของความรักที่มันไปต่อได้ด้วยกันอีกด้วยนั่นเองนะครับแล้วความรักแบบไหนล่ะครับที่คุณชาวพิจิกชาวแมงป่องปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือคุณไม่ต้องการความหวานชื่นอะไรแต่เพียงขอแค่ มองตาก็รู้ใจไม่ต้องมาประจบประแจงอะไรมากมายนะครับก็ขอให้แค่มีคำว่าจริงจังจริงใจต่อกันปากต่อใจก็แค่นี้เพียงพอแล้วนั่นเอง
ในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณพวกเขามักจะมองชาวแมงป่องว่าเป็นพวกที่ไม่ค่อยจะมีความโลภไม่ดื้อไม่รั้นไม่มีทิฐิไม่เรื่องเยอะไม่เรื่องมาก อาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวบ้างหรือไม่พอใจบ้างแต่ก็เป็นแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับและแม้ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะยิ้มสู้เดี๋ยวก็ผ่านไปได้แบบสบายๆนั่นเองนะครับพวกเขาทึ่งในความเป็นแมงป่องในความเป็นพิจิกของคุณนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสโชคลาภของชาวพิจิก ความพยายามอย่างสูงส่ง ความมักใหญ่ไฟสูงเนี่ยมันล้วนเป็นดาบสองคมนะครับหากคุณใช้ในทางที่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลบวกต่อ คุณ ต่อ ดี เอ็น เอ ต่อเชื้อสายดั้งเดิมจิตวิทยาของคุณจิตวิทยาของคุณอีกด้วยนะครับซึ่งชาวพิจิกเนี่ย จะใช้ความเพียรในทางที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่ถูกที่ควรเนี่ยเพื่อต่อยอดสู่ความสำเร็จ ในตัวของคุณเนี่ยและสร้างบุญบารมีเพิ่มให้กับ ดี เอ็น เอ ตระกูลดั้งเดิมตระกูลจิตวิทยาดั้งเดิมของคุณเนี่ยอีกด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะย้อนกลับมานะครับทำให้คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายอีกด้วยนั่นเองนะครับซึ่งชาวพิจิกที่ฝึกสมาธิเนี่ยจะได้เปรียบมากกว่าชาวพิจิกที่ไม่ได้ฝึกสมาธิอีกด้วยนั่นเอง
ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับได้เด่นสำหรับชาวลัคนาและราศีพิจิกก็คือเลข หนึ่ง เลขห้า และเลขศูนย์ จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีพิจิกดูดวงช่วง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน หกแปด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarnchannel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ